ช่วงนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เกาหลีใต้ค่ะเกาะเจจูนะคะโอ้ยองบอกเลยค่ะว่าหนาวมากมากๆจริงๆนะคะวันนี้เราก็เลยให้ทีมงานวีดีโปรโมชั่นเนี่ยนะคะได้เต้นออกกำลังกายค่ะสวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าอา้าวยำเท้าจ้า

จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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 บดบิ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 ดติลบิ ่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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 ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยละ่ะด้วยความปรารถนาดีจากที่26